สวัสดีครับพาดหัวข่าววันนี้อนุมัติแล้วลดค่าไฟเพิ่มให้อีกทั่วประเทศตลอด 3 เดือนนี้ วันนี้ 23 เมษายน 63 นะครับล่าสุดทางคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติมาตรการช่วยเหลือลดค่าไฟฟ้าทั่วประเทศเพิ่มเติมให้อีก ซึ่งหลักๆนั้นก็คือ 1 สำหรับผู้ที่ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัย ใช้ไฟไม่เกิน 150 หน่วยต่อเดือนนะครับให้ใช้ไฟฟ้าฟรีเป็นเวลา 3 เดือน คือมีนาคมเมษายนและพฤษภาคม 2 นะครับสำหรับผู้ที่ใช้ไฟฟ้าประเภทที่อยู่อาศัยที่ใช้ไฟฟ้าเกิน 150 หน่วยต่อเดือนนะครับก็ให้ยึดเอาเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นตัวตั้งนะครับแล้วก็มาบวกลบกับรอบการใช้ไฟฟ้าในเดือนมีนาคมเมษายนและพฤษภาคมนะครับเป็นฐานในการจ่ายค่าไฟซึ่งแบ่งเป็นข้อย่อยอีก4ข้อดังนี้ครับ 2.1 หากการใช้ไฟฟ้ารายเดือนน้อยกว่าในเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็ให้จ่ายค่าไฟในเดือนนั้นๆตามการใช้จ่ายจริงนะครับก็คือสมมติกุมภาพันธ์ใช้ไป300หน่วยนะครับมีนาคมใช้250หน่วยนะครับท่านก็จ่ายเพียงแค่250หน่วย 2.2 หากการใช้ไฟฟ้ารายเดือนมากกว่าการใช้ไฟฟ้าในเดือนกุมภาพันธ์แต่ไม่เกิน800หน่วยนะครับก็ให้จ่ายค่าไฟเท่ากับที่จ่ายในเดือนกุมภาพันธ์ สมมติเดือนกุมภาพันธ์ใช้ไป300หน่วย เดือนมีนาคมท่านใช้ไป500หน่วยนะครับก็คือยังไม่เกิน800ท่านก็จ่ายในอัตราที่เท่ากับเดือนกุมภาพันธ์ก็คือจ่ายตามเรท300หน่วยเท่านั้นครับ 2.3 หากการใช้ไฟฟ้ารายเดือนมากกว่าหน่วยการใช้ในเดือนกุมภาพันธ์อยู่ที่800ถึง 3,000 หน่วยให้ท่านจ่ายค่าไฟฟ้าเท่ากับหน่วยในเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็บวกด้วยส่วนเกินที่มากกว่าในเดือนกุมภาพันธ์แต่ว่าส่วนเกินที่เพิ่มขึ้นมานะครับให้จ่ายเพียงร้อยละ50เท่านั้นนะครับก็คือจ่ายครึ่งหนึ่งของส่วนเกินในเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็บวกด้วยอัตราในเดือนกุมภาพันธ์ครับ สมมุติเดือนกุมภาพันธ์ท่านใช้ไป300หน่วยเดือนมีนาคมท่านใช้ไป 1,500 หน่วยนะครับท่านก็จ่ายเต็ม300หน่วยของเดือนกุมภาพันธ์ที่เท่ากันแล้วส่วนเกินที่เพิ่มขึ้นมา 1,200 หน่วยท่านจ่ายเพียง 50% ของส่วนเกินบวกเข้าไปอีกเพียงเท่านั้นครับ และ 2.4 หากการใช้ไฟฟ้ารายเดือนมากกว่าหน่วยการใช้ในเดือนกุมภาพันธ์มากกว่าถึง 3,000 หน่วยขึ้นไปก็ให้ท่านจ่ายเท่ากับหน่วยในเดือนกุมภาพันธ์ส่วนหนึ่งนะครับแล้วส่วนเกินมาเนี่ยให้ท่านจ่ายในอัตรา 70% ของส่วนที่เพิ่มขึ้นมาตามหน่วยในเดือนกุมภาพันธ์ครับ สมมุติเดือนกุมภาพันธ์ท่านใช้ไป300หน่วย และเดือนมีนาคมท่านใช้ไป 3,500 หน่วยนะครับท่านก็จ่ายก่อน300หน่วยนะครับเท่ากับเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็บวกด้วยส่วนเกินขึ้นมาก็คือ 3,200 หน่วย ซึ่งใน 3,200 หน่วยท่านจ่ายเพียง 70% อันนี้ก็เป็นหลักการคร่าวๆของการลดค่าไฟให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยกว่า 22 ล้านรายทั่วประเทศนะครับซึ่งก็จะมีผลในเดือนมีนาคมเมษายนและพฤษภาคมครับ ขอบคุณข้อมูลจากรัฐบาลไทยวันนี้จบข่าวแล้วครับสวัสดีครับ